สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการลงโฆษณา Facebook นะครับ โดยที่เริ่มต้นของเราก็คือเราจะมาเริ่มทำความเข้าใจกันตั้งแต่เรื่องของการ เรียนรู้เรื่องโครงสร้างนะครับในการทำโฆษณาใน Facebook ซึ่งโครงสร้างในการทำโฆษณาของ Facebook Ad เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ลึกรู้จริงและสามารถวิเคราะห์ ให้ตัวโฆษณาของเราเนี่ยทำงานตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เมื่อเราเข้ามาในหน้าบัญชีโฆษณาของเรานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเริ่มต้นในการไปที่ ตัวจัดการโฆษณา คราวนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับ เบื้องต้นก็คือเขาจะมีเมนูให้เราเลือกอยู่ตามนี้นั่นคือ ภาพรวมบัญชีไหมครับ มีเรื่องของแคมเปญ มีเรื่องชุดโฆษณา แล้วก็มีเรื่องของโฆษณา สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเริ่มต้นตั้งแต่แคมเปญเนี่ยครับ แคมเปญเนี่ยจะเป็นส่วนของการที่ทำให้เราเนี่ยสร้างโฆษณาและเราเนี่ยไป ตั้งวัตถุประสงค์ตามที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการทำโฆษณาเพื่ออะไร นะครับ เพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเรายังไงนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราตั้งวัตถุประสงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมาตั้ง ชุดโฆษณาที่จะกำหนดในกลุ่ม ของตัวโฆษณาที่จะเจาะกับกลุ่มเป้าหมายของเราได้ นะครับ ว่าจะใช้กลุ่มเป้าหมายอะไร งบประมาณเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดให้เราเข้าไปตั้งค่าได้ และสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวโฆษณา นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ให้เรากำหนดรูปแบบของโฆษณาที่จะออกไปว่าจะออกไปเป็นเรื่องของรูปภาพวิดีโอหรือข้อความอะไรต่างๆอย่างนั้น นะครับ ซึ่งในทั้ง3ส่วนนี้ เราจะตั้งกันตั้งแต่เริ่มต้นที่แคมเปญชุดโฆษณา แล้วก็ย่อยลงมาจนเป็นโฆษณา ซึ่งตรงนี้ถ้าเราคุยในเชิงทฤษฎีแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างโฆษณาไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยสร้างโฆษณาเลย สามารถดูทำตามได้เลย เริ่มต้นก็มาที่ ปุ่มสร้างปุ่มสีเขียวนี่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีให้เราสร้างแคมเปญใหม่กับแคมเปญที่มีอยู่ แคมเปญที่มีอยู่หมายถึงแคมเปญที่เราได้สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเป็นโฆษณาที่เราได้ทำเอาไว้แล้วนั่นเอง ซึ่งถ้าไม่มีเราก็ต้องสร้างเป็นแคมเปญใหม่ ซึ่งในวัตถุประสงค์ของแคมเปญนะครับเขาจะแบ่งเป็น3กลุ่มก็คือการรับรู้ การพิจารณา แล้วก็ conversion ทั้ง3กลุ่มวัตถุประสงค์นี้มีความแตกต่างกันนะครับสำหรับในการใช้งาน โดยที่ผมจะอธิบายอย่างคร่าวๆก็คือว่า ในการรับรู้เนี่ยจะเน้นเรื่องของการแสดงผลลัพธ์นะครับ คือการโชว์โฆษณาของเราเนี่ยให้ถูกเห็นให้มากที่สุด นะครับ ให้ถูกเห็นหรือแสดงผลให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งแตกต่างจากการพิจารณา นะครับ ซึ่งการพิจารณาเนี่ยจะเน้นให้ทำตาม นะครับ ให้เกิดผลลัพธ์ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการคือ อย่างเช่น เราเน้นการจำนวนผู้เข้าชม นะครับ เน้นการมีส่วนร่วมคือ กดคลิกไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับ เน้นการให้โหลดแอปอย่างนี้ฮะ เน้นการให้รับชมวิดีโอเห็นไหมฮะ แล้วก็เน้นเรื่องของการส่งข้อความ ก็จะเป็นประมาณอย่างนั้น ส่วนการลงโฆษณาแบบ conversion ก็จะเป็นการลงโฆษณาที่สามารถเก็บข้อมูลของลูกค้าในเชิงลึกได้ ไม่ว่าจะเป็นการผูกกับ Pixel นะครับ ในการจับข้อมูลทำเชิงสถิติมาคำนวณในการ ทำ retargeting กับลูกค้ากลุ่มเดิมที่สนใจในสินค้าของเราที่เราปล่อยโฆษณาออกไป ซึ่งตรงนี้เพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในคลิปต่อๆไปอีกทีหนึ่ง พอมาถึงขั้นนี้นะครับ ทุกคนก็จะเริ่มสงสัยกันแล้วว่า แล้วเราจะต้องเลือกวัตถุประสงค์แคมเปญเนี่ยอย่างไรดี ในกรณีที่คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ผมแนะนำให้ลงแบบการพิจารณา นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทำโฆษณาในแบบต่างๆ ให้ดูกันว่าเราควรจะลงแบบไหนเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ยังไง โอเคนะครับ ลองทำตามกันดู ถ้าสมมุติว่าเราจะเริ่มลงโฆษณาในวัตถุประสงค์แคมเปญโดยการเลือกเป็นจำนวนผู้เข้าชมนะครับ เราก็ดำเนินการต่อเลย โดยการตั้งชื่อแคมเปญก่อนเลย นะครับ ระบบจะมีให้เรากำหนดชื่อแคมเปญนะครับ เราก็ตั้งเป็น จำนวนผู้เข้าชม อันนี้จะเป็นชื่อแคมเปญนะครับ ผม copy ไว้เผื่อต้องใช้ แล้วเราก็ชื่อชุดโฆษณาเนี่ยเราจะตั้งไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะดำเนินการต่อแล้วเข้าไปตั้งก็ได้ สมมติว่าผมดำเนินการต่อไปเลย สังเกตตรงเมนูด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็คือจำนวนผู้เข้าชม มีโฟลเดอร์ มีแฟ้มขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่า แคมเปญเราตั้งเสร็จละ มาย่อยมาขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนของชุดโฆษณานะครับ นับจะเป็นขั้นตอนที่2ที่เราจะมาสร้างโฆษณากัน ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ ก็เราจะ มีลงรายละเอียดกันเล็กน้อย ก็คือยังเป็นรายละเอียดของแคมเปญอยู่นะครับ ก็ให้เรากดเลื่อนลงมาปรับความเหมาะสมของกับงบประมาณแคมเปญ ตรงนี้เรากำหนดเลยนะครับ ว่าเราจะลงเท่าไหร่ สมมติว่าการเข้าถึงของเราเนี่ย เราอาจจะทดสอบแอดนะครับ อาจจะลงแค่100 บาทอย่างนี้ครับ ระบบบันทึกเสร็จแล้ว เรากดถัดไป ตอนนี้เรามาถึงชุดโฆษณานะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ 2 ที่ย่อยลงมาจากส่วนของแคมเปญ นะครับ ชุดโฆษณานี้เราสามารถตั้งชื่อได้ครับว่าเป็นชุดโฆษณาจำนวนผู้เข้าชมนะครับจำนวนผู้เข้าชม นะครับ จะได้ รู้ว่าเป็นเราตั้งโฆษณาเกี่ยวกับอะไร เพื่อที่เราจะได้กลับมาเช็คและวัดผลของโฆษณาได้ ในส่วนต่อมาที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือเรื่องของการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย สังเกตดีๆว่าตอนนี้จำนวนกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะเข้าถึงเนี่ยมีจำนวนตั้ง 51 ล้านคน นะครับ ผลลัพธ์นี้จะเป็นต่อวัน นั่นคือหมายความว่างบประมาณที่เราตั้งไว้ 100 บาทเมื่อกี้จะถูกเห็นโดยคน 51 ล้านคน ไม่ได้หมายความว่า 51 ล้านคนจะเห็นทั้งหมดนะครับ แต่จะเป็นการที่โฆษณาเราเนี่ย จะถูกเฉลี่ยว่าน่าจะเจาะลงไปในกลุ่ม 51 ล้านคนนี้ นะครับ ลงไปใน 51 ล้านคนนี้ ซึ่งงบประมาณ 100 คนเนี่ยคงลงได้ไม่ครบทุกทั้ง 51 ล้านคนแน่นอนที่จะเห็นทั้งหมด ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องลงมากำหนดนะครับรายละเอียดเพิ่มเติม ในการที่จะทำให้ โฆษณาของเราเนี่ยมีผลลัพธ์มากที่สุดและตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด ตรงนี้ก็คือเรื่องของงบประมาณ ผมแนะนำว่าไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้งานแบบต่อเนื่องไปเลย ถ้าไม่ดีเราก็กลับมาปิดได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เป็นเรื่องกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งทันทีที่เราตั้งค่าของกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ เราจะมีการลดปริมาณตรงนี้โดยอัตโนมัติ เพราะนั่นจะหมายถึงการที่เราเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ตรง หรือเราต้องการจะเจาะกลุ่มเป้าหมายในกลุ่มไหนนั่นเอง โอเค เริ่มต้นเลยนะครับ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็จะมีให้เราเริ่มต้นตั้งแต่ตรงจุดนี้เลยคือ สร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่กับกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ กลุ่มเป้าหมายใหม่หมายถึงกลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เลย โดยไม่ใช้กลุ่มเป้าหมายเดิมที่เราเคยสร้างเอาไว้ นั่นคือกลุ่มเป้าหมายที่เราบันทึกไว้อาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราทำแล้วดีโอเคได้ผล เราอาจจะไปดึงกลุ่มเป้าหมายนั้นมาใช้กับตัว โฆษณาใหม่ที่เราเพิ่งสร้างใหม่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยสร้างโฆษณาเลย หรือกำลังจะหากลุ่มลูกค้าใหม่ ก็มาสร้างที่กลุ่มเป้าหมายใหม่ตรงนี้ แล้วเริ่มต้นไปได้เลย ซึ่งตรงนี้เราจะมาเริ่มกำหนดกันตั้งแต่เรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง นะครับ ตำแหน่งที่ตั้งในที่นี้หมายถึงอะไร สมมุติเรากำหนดในประเทศไทย นะครับ เราก็เลือกไทย แต่ถ้าเกิดเราต้องการเจาะให้มากยิ่งกว่านั้นนะครับ เราก็สามารถระบุได้ว่าเราต้องการกำหนดแค่ ทำตลาดแค่เฉพาะ กรุงเทพอย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกเลยกรุงเทพมหานคร โอเค นี่เขาก็จะเจาะแค่ กรุงเทพมหานครภายในระยะ 40 กิโลนะครับละแวก 40 กิโล หรือเราจะลด วงจำกัดลงมาให้แคบลงไปอีกกรุงเทพชั้นใน หรือจะกว้างให้สุดๆ ก็จะเป็นระยะ 80 กิโลตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เราเลือกแค่กรุงเทพจาก 51 ล้านคนตรงนี้ ตัวเลขเปลี่ยนแปลงเหลือ 21 ล้าน เหลือแค่ 21 ล้านคน นะครับ ซึ่งหมายความว่า พิกัดนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นพิกัดเนาะ มันจะมีผลต่อจำนวนเห็นไหมฮะ พอเราลดเป็นชั้นใน แคบลงมาจะเหลือ 17 ล้าน ที่จะเห็นโฆษณาของเรา ลดลงมาในรอบวงรัศมี 17 กิโล มีคนเห็นแค่ 12 ล้านคน นะ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ บังคับนะครับว่าคุณจะเลือกแบบไหน ในกรณีที่คุณกำลังจะ test ad หรือทดสอบ ad ของคุณเนี่ย คุณสามารถ เจาะได้เลยว่าคุณจะทำตลาดในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด หรือจะทั้งประเทศ คุณก็เลือกตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากทำประเทศไทยอย่างเดียว โดยที่ไม่เจาะว่าเป็นกรุงเทพอย่างเดียว คุณก็แค่กดปิดนี้ไป นะครับ แล้วคุณก็มากำหนดแค่ ไทย ระบบก็จะกลับมาละ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องกำหนดในส่วนของตำแหน่งที่ตั้งหรือส่วนของพิกัดเนี่ยจะมีให้เราเลือกอีก 4 แบบก็คือส่วนที่ 1 ก็คือผู้ที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งนี้หรืออยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานนะครับ แบบที่ 2 ก็คือคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งนี้ อันที่ 3 ก็คือผู้ที่ อยู่ในตำแหน่งนี้ เมื่อไม่นาน อันที่ 4 คือผู้ที่กำลังเดินทางอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับ ซึ่งถามว่าอันไหนล่ะเป็นแบบที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ เป็น แนะนำพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ผมเลือกอันที่2นะครับ จะดีที่สุดเพื่อจะเจาะกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจนตามพิกัดนั้นๆครับ ต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องตั้งในการ ตั้งกลุ่มเป้าหมายของคุณก็คือเลือกอายุครับ อายุของคนที่จะมาเป็นลูกค้าของคุณนะครับ โดยคุณอาจจะ มีการวางแผนหรือคิดเอาไว้แล้วว่าคุณจะเจาะตลาดกลุ่มไหนสินค้าของคุณเหมาะกับใคร นะครับ อย่างกรณีเพจนี้เป็นเพจอาหารเสริมบำรุงกระดูกนะครับ ซึ่งเป็นเพจที่เรากำลังมาใช้เป็นตัวอย่างในการเรียนรู้กันนะครับ เราก็จะแน่นอนนะครับ เด็กอายุ 18 คงไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกแน่นอน นะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกก็จะต้องอายุประมาณ 40 กว่าขึ้นไป นะครับ อาจจะประมาณ วัยเข้าสู่วัยทองเนาะนะครับ จนถึง 65 อย่างเงี้ยครับ ซึ่งข้อสังเกตอย่างนึงคือกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ก็จะลดลงไปเหลือ 8,500,000 คน นะครับ กลุ่มเพศต่อมาให้เลือกคือกลุ่มเพศนะครับ ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเจาะแค่ผู้หญิง ปริมาณก็จะลดลงไป เจาะแค่ผู้ชาย ครับเห็นไหมฮะ หรือเราจะเจาะทั้ง2เพศเลย ซึ่งเพจนี้เป็นอาหารเสริมบำรุงกระดูกนะครับ ผู้หญิงผู้ชายก็สามารถที่จะมีปัญหาเรื่องกระดูกได้ ครับ ต่อมานะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ก็คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนะครับ ซึ่งตรงนี้พอเรากดเปิดจะมีเมนูให้เรามาเลือกใหม่ นะครับ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดเนี่ยจะเป็นการเจาะกลุ่มลักษณะของความสนใจของลูกค้าของเรา หรือลักษณะของลูกค้าของเราที่เราคิดไว้ในตอนแรกครับว่าอายุเท่าไหร่สนใจเรื่องอะไร ซึ่งจะทำให้กรอบของ คนที่จะมาเป็นลูกค้าของเราเนี่ยค่อนข้างจะชัดขึ้น และตรงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ซึ่งใน การกำหนดตรงนี้นะครับ ระบบจะมีการแนะนำให้เรานะครับ ว่า จะมีลักษณะของ ผู้ตรงตามเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งสินค้าของเราเนี่ยตรงกับที่เขาแนะนำหรือเปล่า เราก็เลือกไปได้นะครับ แต่อย่างกรณีนี้ผมจะขอทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็น คร่าวๆว่าอาหารเสริมตัวเพจของกระดูกตัวนี้ผมก็ต้องเลือกกลุ่มคนที่สนใจ เรื่องการดูแลสุขภาพใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ค้นหาเลย ดูแลสุขภาพมี นะครับ สังเกตว่าจำนวนตรงนี้ก็จะ เหลือ 3.2 ล้านนะครับ ต่อมา เราก็ลงเพิ่มเติมได้อีกว่าดูแลสุขภาพเรื่องไหนล่ะ เราก็ลองกดจากการแนะนำดูนะครับคำแนะนำตรงนี้ ก็จะมี เพิ่มเติมมาให้เรา ซึ่งแน่นอนอาหารเสริมเป็นกระดูกครับ แล้วก็พิมพ์เลยว่าเป็นกระดูก นะดูแลสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกตอนนี้ประชากรเพิ่มมาเป็น 4.4 ล้านแล้วนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเรา เลือกกลุ่มเป้าหมายของคน คนนี้นะครับ ที่จะเป็นลูกค้าของเราเนี่ยก็คืออายุ 48 ถึง 65 เป็นทั้งผู้หญิงผู้ชาย และเป็นคนที่สนใจการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกนะครับ เราอาจจะเลือกไปแค่นี้ก็ได้ นะครับ ลงมาข้างล่างก็เลือกตั้งภาษาเป็นภาษาไทย นะครับ เพื่อเจาะกลุ่มคนไทย หลังจากนั้นเราจะบันทึกกลุ่มเป้าหมายนี้ไว้ก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะไม่บันทึกก็แล้วแต่เรา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดบันทึกไป ระบบก็จะให้เราเซฟครับ เราจะตั้งชื่อว่า ดูแลกระดูก 48 ถึง 65 นะครับ เป็นอายุนะครับ เพื่อที่ทำให้เรามาเช็คผลลัพธ์ได้ว่ารอบต่อไป ถ้าโฆษณาตัวนี้ work แล้วก็ดึงกลุ่มเป้าหมายนี้พิกัดนี้มาใช้ได้เลย ซึ่งตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอันนี้ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือแค่ตัวอย่าง เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดอื่นๆกันอีก ในเรื่องของการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของเราว่า เขาต้องเลือกยังไง ตั้งค่ายังไงให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ก็กดบันทึกไปก่อน บันทึกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปขั้นต่อไปกันเลย ขั้นต่อไปก็คือการ เลือกตำแหน่งการจัดวางของโฆษณาของเรานะครับว่าจะไปอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งใน ระบบของ Facebook เนี่ยเขาจะตั้งเป็นอัตโนมัติไว้ก่อนให้เรานะครับ ในรูปแบบการลงต่างๆ ซึ่งจะลงในทุกๆจุดเลยที่ Facebook เขาคำนวณแล้วว่ามันโอเค นะครับ แต่คำว่าโอเคของ Facebook อาจจะไม่โอเคสำหรับเราก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผมเลยเลือกการกำหนด ตำแหน่งการจัดวางด้วยตัวเองนะครับ พอเรากดมาถึงตรงเมนูนี้ก็จะมีให้เราเลือกในตรงส่วนนี้เลยก็คือเลือกอุปกรณ์ อุปกรณ์ในที่นี้จะมีอยู่2อย่างคือมือถือและคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็จะเลือกเฉพาะมือถือเจาะกลุ่มลูกค้าที่เล่นเฉพาะมือถือนะครับ แล้วก็ มีให้ เห็นในแพลตฟอร์มของ Facebook Audience Network Instagram Messenger นะครับ ในกรณีนี้ผมจะขอตัดทุกอย่างออกไปให้หมดเลยเหลือแค่ Facebook อย่างเดียว แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกต่อนะครับ โฆษณาที่ผมกำลังจะทำเนี่ยมันจะไม่ใช่วิดีโอ ผมก็ตัดวิดีโอออกไป นะฮะ ตัด Marketplace ออกไป โชว์ในฟีดข่าวเท่านั้นนะครับ ฟีดกลุ่ม Facebook ก็ยังพอมีประโยชน์ก็จะเอาไว้ได้นะครับ Story นี่ข้ามไป Stream นี่เป็นพวกวิดีโอต่างๆ แล้วก็เอาออกนะครับ การค้นหาก็เอาออก ส่วนข้อความก็เอาออกเหมือนกัน ในส่วนบทความก็ออกเหมือนกัน โอเค ในส่วนของตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถเลือก เข้าไปเลือกได้ครับว่าเจาะจง ยังไงบ้างในเรื่องของการกำหนดที่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็น Android เป็นiPhone อะไรเงี้ยครับ เราก็เลือกได้ แต่ว่าเราเลือกทั้งหมดก็ได้ครับ หรือเฉพาะการเชื่อมต่อ กับ Wi-Fi หมายถึงคนที่เขาเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยครับ อยู่กับที่ไม่ได้เดินทางก็ จะสามารถติ๊กตรงนี้ได้ แต่ในกรณีนี้ผมแนะนำว่า ไม่ต้องติ๊กครับ เว้นไว้นะ ต่อมาคือปรับ รายละเอียดเหมาะสมและการแสดงโฆษณานะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเลยครับว่าจะเลือกอะไร ซึ่งระบบของ Facebook เขาเลือกให้เราคุ้มดีที่สุดแล้วครับ ครอบคลุมให้เราที่สุดแล้วคือเนี่ยเลือกการจำนวนการคลิกลิงก์นะครับ โชว์ให้กับคนที่การคลิกลิงก์ แต่ที่เพิ่มเติมก็มีให้เราตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกนะครับ จะแก้ไขก็ได้ แต่ตรงนี้ก็คือเขาเลือกไว้ให้เราถือว่าเป็นอะไรที่โอเคระดับหนึ่งแล้ว เราก็ใช้ของเขาไปได้เลย ดังนั้นกดถัดไป ขั้นตอนที่เรากดถัดไปมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ จะมาสู่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือของตัวโฆษณาของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้อาจจะมีอัศเจรีตรงนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้เซตโฆษณานะครับ เบื้องต้นคือเราต้องเลือกเพจของเราก่อนครับ ในส่วนของโฆษณาใหม่ตรงนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อก็ได้นะครับ เราจะตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับ ตัวโฆษณาเมื่อกี้คือ 48 ถึง 65 จะได้ทำให้เราจำได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมา เขาก็จะมีให้เรา 3 ส่วนให้เลือกครับ คือการสร้างโฆษณานะครับ สร้างใหม่เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นโฆษณาที่ไม่ได้โพสต์ลงไปในเฟซเราก่อนในเพจเราก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตอนนี้อันต่อมาคือโพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ การใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วก็จะมีข้อดีคือประหยัดเวลาในการตั้งค่านะครับ แล้วก็ช่วยให้กระตุ้นให้ โพสต์ที่มันดีครับ มียอดคนเข้าถึงยอดคนดูค่อนข้างเยอะเนี่ย มันทำงานต่อได้เลย อย่างยกตัวอย่าง โพสต์นี้นะครับ เราลองกดดำเนินการต่อ โอเค เห็นไหมฮะ สีแดงๆ ข้อผิดพลาดเมื่อกี้ก็หายไปเลย เราก็เลื่อนลงมานะครับ ตรวจสอบโฆษณา โอเค มาในขั้นตอนตรงนี้ก็คือ ถ้าสมมุติเราไม่พอใจโพสต์นี้เราก็กดเปลี่ยนโพสต์ได้ แต่ถ้าเกิดเราโอเค เราก็ใช้โพสต์เมื่อกี้ก็จะดีละ ในส่วนการลงโฆษณาตรงนี้จะมีเรื่องของการกระตุ้น นะครับ เขาก็ให้เรากระตุ้นว่าจะเลือกแบบไหน อันนี้ผมตั้งเอาไว้ว่าเป็นการส่งข้อความอยู่แล้ว ในส่วนการตั้งค่า Messenger เนี่ยหมายถึงการตั้งข้อความตอบรับในระหว่างที่มีคนคลิกเข้ามาในโฆษณาของเรานะครับ เราสามารถสร้างใหม่ได้นะครับ มีอยู่ 3 อย่างให้เราเลือก แต่กรณีนี้ผมจะเลือกใช้อันที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นข้อความตอบรับเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลา หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมา ถ้าไม่มีอะไรนะครับ ทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เรากดเผยแพร่ได้เลย ในระหว่างที่เรากดเผยแพร่โฆษณาออกไปเนี่ยครับ ระบบจะยังไม่ได้เอาโฆษณาเราออกไปโชว์ให้คนดูเลยนะครับ จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ อยู่สักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 15 ถึง 24 ชั่วโมงครับ ในกรณีที่ พิจารณาโฆษณาของเรา ซึ่งอาจจะ รวดเร็วมาก 15 นาทีก็เสร็จละ ก็ออนเลย โฆษณาก็ทำงานเลย แต่กรณีบางโฆษณาเนี่ยอาจจะมีข้อความหรืออาจจะมีรูปภาพที่ไม่ผ่านเกณฑ์ หรือมีที่ต้องแก้ไขอะไรบางอย่าง ระบบก็จะตรวจสอบ รวมถึงบัญชีโฆษณาที่ มีการทำ โฆษณาที่ไม่ค่อยถูกต้องบ่อยๆ ผิดกฎบ่อยๆ การอนุมัติโฆษณาก็จะอนุมัติช้ายิ่งขึ้น หรืออนุมัติยากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ พอมาถึงขั้นตอนตรงนี้ไปแล้วก็ ถือว่าการดำเนินการลงโฆษณาของเรา เสร็จสิ้นแล้วครับ ก็รอแค่ระบบอนุมัติ เราก็เข้ามาตรวจสอบใน แคมเปญของเราตั้งแต่เริ่มต้นได้เลย ว่าโฆษณาเมื่อกี้ของเรา เนี่ยครับ จำนวนผู้เข้าชม 2020 อยู่ระหว่างตรวจสอบ นั่นคือเราแค่รอระบบอนุมัติ นะครับ เมื่ออนุมัติก็จะขึ้นคำว่าใช้งานอยู่นะครับ ก็แค่นั้น หลังจากนั้น คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่กับการลงโฆษณาในแบบต่างๆ แบบเจาะลึกพร้อมเคล็ดลับด้วยนะครับ นั่นคือใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ดูเพื่อเป็นพื้นฐานในการเตรียมตัวลงโฆษณาในแบบต่างๆนะครับ ใครไม่เข้าใจยังไง ก็ให้คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ